สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ยายขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้ามาชมคลิปของยาย วันนี้ยายจะเอาสตรอเบอรี่สตาร์บอนสีอีกตัวหนึ่งเนาะสตรอเบอรี่สตาร์ มันก็สวยเนาะมีอยู่สี่กระถาง ยายมีอยู่สี่กระถาง อันนี้สามใบ อันนี้ก็ใบสีชมพู อันนี้มีหลายใบหน่อยเนาะอันนี้เขาก็ทิ้งใบไป อันไหนเก่าๆยายก็เก็บออกไป อันไหนใกล้จะทิ้งใบยายก็เก็บออก อันนี้ออกสีเขียว อันนี้เขียวเข้มกว่าเพื่อนเนาะ มีอยู่ห้าใบ สวย สีก็แตกต่างกันไป อันนี้มีอีกกระถางหนึ่ง อันนี้มีอยู่สามใบ สามใบกับหนึ่งหลอด นี่ลูกเขา นี่กำลังจะออกหลอด นี่ อันนี้มีสามใบสีชมพูอ่อนๆ นี่สีอ่อนๆบานเย็น มีอยู่สี่กระถาง ยายว่าเขาสวยดีเนาะ ยายว่ามันเลี้ยงง่าย แต่บางคนก็บอกว่าสตรอเบอรี่ไม่มีสวย ไม่มีสวยเลยของเขา เลี้ยงยาก ยายก็บอกเขาบอกว่า ให้เอาออกแดดบ้าง อย่าไปรดน้ำเยอะเนาะ เขาไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่เนาะสตรอเบอรี่สตาร์เนาะที่ยายเลี้ยงมาเนาะ ยายเอาไปตากแดด โดนแดด ยายว่าสีเขาสวย เพราะเอายายออกไปตากแดด แล้วตัวนี้สองตัวนี้ยายเอาออกไปตากแดดหน้าบ้านเลย นู่นอยู่ที่มีต้นไม้ยายอยู่หน้าบ้านหนูยายไปไว้มุมนู่น แต่เห็นแดดช่วงนี้แดดมันจัดเนาะยายก็เอาเก็บมาไว้ในร่มร่มลำไรเนาะอันนี้มีสี่ต้นเออยายเอามารวมกัน ก็สวยดีเนาะ เห็นแล้วก็ดูแล้วก็เออสบายตาสบายใจ ปลูกต้นไม้ก็มีความสุขเนาะคนแก่เนาะ ไม่รู้จะไปไหนมานั่งคุยกับต้นไม้ ใส่ปุ๋ยอันนั้นรดน้ำตอนนี้ใส่ปุ๋ยอันนั้นเออ ก็มีความสุขดินก็ดีนะ มูลไส้เดือนนะนี่ ยายเอามาจากหลังบ้านเนาะเป็นไอ้ดินขี้งัว ใบมะขาม หลังบ้านยายมีใบมะขามเนาะยายก็เอามาทำปุ๋ย ลมไม้บ้านยายก็มีนี่ ใบกามปูหรือใบอะไรเนาะก็ว่าใบกามปูเนาะ ยายก็เลยเอามาทำเป็นปุ๋ยเลยนี่ ยายเอามาปกหน้าดินเขา ยามเรารดน้ำมันจะได้ไม่แห้งจนเกินไป ยายว่าดินเขาดี ยายว่ามันเป็นมูลไส้เดือนเนาะบางทียายยกกระถางขึ้น ยายเห็นตัวไส้เดือนเนาะ เออดินเขาก็เลยดีไปต้นไม้ยายก็เลยงามนี่ เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะ โอกาสหน้ายายจะทำคลิปมาให้ดูอีกเนาะจะได้เป็นกำลังใจให้คนแก่เนาะอยู่บ้านก็เหงาเหงาคุยแต่ต้นไม้เรื่อยไป เนาะกว่าจะค่ำกว่าจะ ได้แต่ละวัน นั่งดูต้นไม้เรื่อยไปเนาะคลิปนี้ยายก็ฝากขอฝากไว้แค่นี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะ คลิปนี้ยายไปก่อนละ สวัสดีจ้า